เนื่องด้วยกระบวนการเลือกสวในครั้งนี้นะคะมีความยุ่งยากและซับซ้อนค่ะและเป็นการทำตามรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะกกต.จึงต้องทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้สนับสนุนค่ะ กกต.จับมือกับกระทรวงมหาดไทยร่วมจัดการเลือกสว 2567 ในทุกระดับอำเภอจังหวัดประเทศและการรับสมัครในสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ 20-24 พฤษภาคมนี้ค่ะเพื่อเป็นการดำเนินการที่เรียบร้อยนะคะจึงต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะแนวทางปฏิบัติและขั้นตอนกระบวนการที่จะเป็นการทำอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกตามบทหลักของรัฐธรรมนูญปี 2560 ค่ะโดยเลขาธิการกกต.ก็ยืนยันจะดำเนินการภายใต้หลักมีส่วนร่วมโปร่งใสมีประสิทธิภาพอำนวยความสะดวกเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญค่ะโดยกล่าวถึงการแก้ระเบียบแนะนำตัวผู้สมัครในช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะก็เพื่อเปิดให้ประชาชนนั้นได้ติดตามรับทราบมีส่วนร่วมพร้อมกับหยิบยกเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลฎีกาค่ะกรณีการโทรไปขอคะแนนนะคะก็จะเป็นดาบหนึ่งที่จะอ้างอิงชี้เห็นถึงโทษการทุจริตในการป้องปรามนะคะการจัดตั้งหรือว่าการหัวเลือกสวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มี2คดี โทรศัพท์ไปขอคะแนนถูกเพิกถอนสิทธิสมัครตลอดชีวิต โทรไปขอคะแนนคนรับโทรศัพท์เอามาเป็นหลักมาเป็นคนมาฟ้องเองอะ ศาลเพิกถอนสิทธิตลอดชีวิต2หัวกัน คือแสดงว่าขอคะแนนไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่ รัฐธรรมนูญออกแบบไว้ก็คือ ให้ดูจากประวัติในการเลือกไม่ใช่ให้คุณไปขอคะแนนคนอื่นถ้าคุณดีเขาจะเลือกจากประวัติคุณนั่นแหละ นั่นก็คือเห็นไหมครับศาลฎีกาถึงได้ตัดสินว่าหนึ่งคือขอคะแนนไม่ได้หัวกันไม่ได้ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว ศาลฎีกาตัดสินมาแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้มีการ ทำ ไม่ให้เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เบี่ยงเบนไป
นายแสวงยังคงกล่าวย้ำที่จะดำเนินการตามรถแมพประกาศผลเลือกสว 200 คนภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะส่วนตอนนี้ค่ะยังไม่สามารถประเมินตัวเลขผู้สมัครสวนะคะหลังจากที่มีผู้มารับสมัครไปแล้วกว่า 17,000 คนแต่ว่าหากผู้สมัครเยอะก็อาจจะเป็นภาระในการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อผู้สมัครค่ะโดยขอทุกฝ่ายนะคะความร่วมมือนั้นในการทำความเข้าใจระเบียบกฎหมายและซักซ้อมในการปฏิบัติค่ะขณะที่ในช่วงบ่ายนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะมามอบนโยบายในฐานะฝ่ายสนับสนุนกกต.ค่ะโดยจะเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่นะคะวางตัวเป็นกลางทางการเมืองพร้อมศึกษากฎหมายและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาคะส่วนคำร้องในศาลปกครองเกี่ยวกับคำแนะนำตัวนะคะระเบียบการแนะนำตัวที่จะมีคำพิพากษาในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้กกต.ก็ยังไม่แสดงความเห็นใดค่ะโดยบอกว่ารอให้คำพิพากษานั้นออกมาก่อนแต่ยืนยันที่จะทำหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ